ฝันร้ายที่เบอร์นาบิวถึงม้านั่งสำรองที่เอลแลนด์โรดเมื่อผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังทำร้ายหัวใจตำนานซ้ำสองคืนที่เจอราร์ดรู้ตัวว่าหมดเวลาย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสี่ ลิเวอร์พูลมีคิวเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสำคัญกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวใครๆก็คิดว่ากัปตันอย่างสตีเวนเจอราร์ดต้องได้ลงสนามในเกมระดับนี้แต่เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมกลับเลือกที่จะ drop เขาเป็นตัวสำรองโดยอ้างเรื่องการรักษาสภาพร่างกายเจอราร์ดเคยเขียนระบายความในใจถึงเหตุการณ์นั้นว่าเขาใจสลายวินาทีที่เขานั่งมองดูเพื่อนร่วมทีมเดินลงสนามโดยไม่มีเขามันคือวินาทีที่เขารู้ตัวทันทีว่าเวลาของเขากับสโมสรได้จบลงแล้วเขาถูกลดสถานะจากหัวใจของทีมกลายเป็นเพียงอะไหล่และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ผลักดันให้เขาต้องจำใจลาทีมรักไปอยู่กับ แอล เอ Galaxy ภาพตัดมาปัจจุบันโมซาลาห์กับชะตากรรมที่ไม่ต่างกันสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตกำลังทำกับโมซาลาห์คล้ายคลึงกับสิ่งที่โรเจอร์ทำกับเจอราร์ดอย่างน่าตกใจการลดบทบาทโดยไม่ให้เกียรติวันนี้ลิเวอร์พูลกำลังเสี่ยงที่จะเดินทางผิดพลาดซ้ำสองกับโมซาลาห์ชายผู้เป็นดาวซัลโวสูงสุดในยุคพรีเมียร์ลีกของสโมสรถ้าสุดท้ายต้องจากกันจริงๆก็ขอให้จากกันด้วยรอยยิ้มและเสียงปรบมืออันกึกก้องในแอนฟิลด์ไม่ใช่คราบน้ำตาและความน้อยเนื้อต่ำใจแบบนี้